ไหนดูดิ
อ๋อไม่ใช่ อ๋อนี่นี่นี่อ๋อของไม่มีบอกแม่ขึ้นขวาขวานะ
นั่นเนี่ย เออ
แม่ขึ้นขวาหิว
แม่
แม่นั่งขวาเลยครับ
ขึ้นขึ้นขวาได้ไหม
นั่งขวา นั่งขวา
แป๊บนึงอิ้วอิ้วลงไปไม่ได้แม่
ของอยู่นี่
พี่ต้นไปช่วยแม่ดิ
ไม่ต้องลงเอาน้องน้องเข้าไปข้างในเลยไป
ตรงนี้มีของ
ฮัลโหลองศา
อืมอยู่อยู่
ดี
เดี๋ยวแม่เดี๋ยว
นี่แม่ไอ้เหมาข้อตรงนี้นี่แม่เดินข้ามตรงนี้นิดเดียวนี่
เอาน้องขยับเข้าไปเลยขยับไปขยับเข้าไปเลย
เฮ้ย
ไม่อยากเดิน
อย่าเพิ่ง
แม่ไม่อยากเดิน โอ้โหเราไปอ้อมไกลเลย โอ้โห
ขยับไปเลย
สุดท้ายออกมาทางเดิม
เงียบเลยเงียบเลยครับเข้าไปลูกเข้าไปเร็วเข้าไปเร็วให้ยายนั่งด้วยเข้าไปเลยลูกถ้าไม่เข้าไปเดี๋ยวยายก็ไม่ได้มีที่นั่งนะคะ
อืมปัญญาอ่อน อิวอยู่ฝั่งนู้น
เขาไอ้ไอ้เขาสงสารแม่เขาว่าอย่าเดินไปเลยเข้ามาทางนี้เลยวะ
ไหนนี่อิวออกข้องตรงนี้นี่ตู้คอนเทนเนอร์ตรงนี้นี่
อืมเขาบอกว่ามันไกล
ไม่ไกลแม่